สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟีดคุงนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว map Minecraft map Lucky Box กันนะครับผม เป็นแบบมินิเกมนะครับ วิ่งแข่งกันนะครับ โดยระหว่างวิ่งแข่งก็จะตี Lucky Box นะครับผม ใครไปถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะนะครับผม แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่ามันจะมีอุปสรรคด้วยนะครับผม เพราะ Lucky Box มันไม่ได้จะโชคดีเสมอไปนะฮะ โอเค โดย แบบนี้ไม่ต้องใช้ mod หรือ add-on นะครับผม ก็เล่นได้นะฮะ นี่นะครับผมเข้ามาก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้เป็นสมุดวิธีการเล่นมั้ง อันนี้คืออะไรไม่รู้คุณผู้ชม อ๋อ ใส่เสื้อได้ อ๋อ ใส่เสื้อทีมได้ปะ อ้าว อะไรอะ โอเคใส่แล้ว นี่เลือกชุดได้นะครับอ้าวผมกดแล้ว วันนี้ก็จะเป็น เลือกทีมนะครับ เป็นเลือกเล่นนะครับผม ว่าเราจะอยู่ทีมเขียว ทีมเหลือง ทีมแดง ทีมน้ำเงินนะครับผม น่าจะมี น่าจะเล่นได้สี่คนนะครับ แบบนี้ เพราะมันมีสี่อัน แล้วสนามก็น่าจะมีสี่ สี่สีนะครับผม เดี๋ยวเราเลือกสีน้ำเงินเลยนะฮะ กดไปเลย โอเค นี่นะครับผม สนามมีสี่ มีสี่สีนะครับผม นี่นะจากที่ผมบอกนะครับ เวลาเราวิ่งไปเราก็ต้องตี lucky box ไปด้วยนะครับผม เส้นชัยก็จะอยู่ข้างหน้านู้นนะฮะ นี่มันเห็นไหมไม่ต้องลง add-on ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าไม่ต้องลง add-on หรือ mod นะครับผม setting ไปเลย Resource Pack ไม่มีนะครับ นี่นะครับไม่มี global เลยนะครับ ไม่มีเลยนะฮะ โอเค นี่นะฮะจะเป็นสี่ โดยก็จะจะเล่นได้สี่คนนะครับผม มินิเกมนี้ ก็เข้ามาก็ให้เลือกสีกันนะครับผม แล้วพอเริ่มก็ตีนะครับ ตีกล่องแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะได้อะไรเดี๋ยวผมลอง ตีให้ดูสักอันนะฮะ ตุ่ม โชคดีก็จะได้ของดีนะครับผม พอได้กระโดดสูงนะครับ ได้ buff กระโดดสูง โอ้โหโคตรสูงเลย ตีสักกล่องนี้ ได้อะไรอะ อะไรวะช่างมันเถอะ ได้กระโดดสูงอีกแล้ว ได้ซ้ำได้ซ้ำนะคุณผู้ชม กดอีกรอบอุ้ยโอ้โห โอ้โหโคตรนี่แหละครับผม มีอุปสรรคนะฮะ โอ้โห โอ้โห ดวงซวยก็จะเจอ เจออะไรที่มันจะฆ่าเราได้ทุก ทุกกล่องเลยนะครับผม คนที่โชค คนที่โชคดีก็จะผ่านไปได้ง่ายๆเลยคุณผู้ชม ผมตาย โอ้โห นั่นไง ตายเลย ผมต้องเปิด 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 วิ่งไปเปิด เผื่อจะได้ของ โอ้โอ้โอ้ อันนี้ อันนี้เล่นแบบไม่สนเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห โอ้ผมตายอีกแล้ว อืมอืมเออ มันหายไปแล้วอ๋อมันอยู่นู่น เผื่อได้ดาบนะคุณผู้ชมตีไปก่อน ครับมันมีได้กล่องเพิ่มด้วยนะ เปิด Lucky Box แล้วมันจะได้กล่องเพิ่มบางอันก็มีนะครับผม อะไรอะ เออช่างมันเถอะน่าจะใช้ไม่ได้นะหรือเปล่า เอ้า map bug เหรอ เออ โอ้นี่แหละครับถ้าโชคร้ายก็จะเจอแบบนี้นะคุณผู้ชม ก็คลิปนี้เป็นไงแล้วบ้างครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ